เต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  ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคิวนะแล้วก็เฮ้ย เปลี่ยนโปรไฟล์ช่องพรุ่งนี้นะจ๊ะ โอ้โห ว้าว เมาส์อันใหม่ที่จะมาใช้เล่นเกมเพลงของเรา คีย์บอร์ดอันใหม่ที่ต้องใช้สองมือในการเล่นนะจ๊ะ ผมใช้สองมือในการเล่นนะ ฝั่งมือขวาเนี่ยผมใช้เป็นเอ่อขึ้นกับเอ่อขวานะ ส่วนมือซ้ายเนี่ยผมจะเอาเป็น ซ้ายกับลงนะครับ เป็นสองมือที่ combo กันได้ดี นะ มาดูแสงของคีย์บอร์ดกันเลยนะ เฮ้ย สวยจริงเลยนะครับผม มาฟังเสียงครับ ว้าว เสียงสวยงามอร่ามแท้นะ เย้ย น้องน่ารักนะฮะผม โอเคครับ เดี๋ยวไปเล่นเกมกันเลยนะครับผม ผมจะมาแจก mod กันนะครับ ซึ่ง เออ เดี๋ยวผมให้เครดิตช่องที่เขาให้ mod ผมก่อนนะ โอเค ไปดูกัน นี่นะครับช่องนี้เลยนะครับ ช่องคุณ เจ ที เอช แซด Channel นะครับ มีผู้ติดตามมากกว่า สามจุดหกห้า พันคนน่ะ เออ ไปติดตามช่องพี่แกด้วยนะเขาแจก mod เอ่อ Friday Night มากมายเลยนะครับผม นี่นะฮะ อย่าลืมไปติดตามด้วยล่ะ เอออ่ะไปไปไปติดตามช่องเขาด้วยนะ เขาเป็นคนที่แจก mod และผมก็ไปดาวน์โหลด mod ของเขามานี่แหละ เราจะมารีวิวกันสอง mod ด้วยกันนะครับวันนี้ที่ผมจะสามารถแจกลิงก์ได้ ใครอยากได้ mod อะไรก็บอกมาได้นะ เดี๋ยว หาจากช่องพี่แกว่าช่องพี่แกเขาจะมี mod ไหมนะก็มีไลฟ์พูดคุยนะ ช่องนี้เป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับ เอ่อถ้าหากเป็น live stream ก็ผมดูช่องพี่แกด้วยแหละ เออนะ ไม่นานมานี้ก็ live stream เกี่ยวกับเออ เกม Roblox มั้ง เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับ เอออย่าลืมไปติดตามมาด้วยล่ะ ไป ไปดูคลิปวิดีโอของเราเลย Let's go แล้วผมต้องขอการอนุญาตไปตั้งปุ่มก่อนนะ ปุ่มเนี่ยเป็นคีย์บอร์ดหรือยังยังไม่รู้เลย อ่า เป็น hitbox เฉยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเบาเสียงก่อนนะ ผมไปดูคลิปตัวเองมาสุดท้าย เอ้า เสียงมันดังนะฮะ เสียงมันดังมากเลย เสียงเพลงเนี่ย อ่ะ อยู่โหมด weak หนึ่งใช่ไหม hard ไปเลย มา คีย์บอร์ดใหม่มาดูกัน โจ โห ภาพโคตรกระดาษอะ <laughs> ทุกคน เฮ้ย มีหัว หัว creeper ด้วย เฮ้ย มี มีหน้าทิกกี้ มีหน้าวิตตี้ด้วย เฮ้ย เหมือนจะเป็นหน้าโทเฟสนะแถวๆพื้นนะฮะ เอ้ย มีรูปงู มีรูป เอ้ยไอคนนี้นี่มันเป็นคนที่เต้นอยู่หลังรถแม่นี่หว่า ผมไม่ค่อยชอบไอตูคู
ผมจะทำให้คุณลุงเปลี่ยนใจทำงานกับผมให้ได้ หน้าที่ของเลขา
โอ้ยนิ้วกดไม่ทันนะ แม่งรัว อู้ โอเค เดี๋ยวเพิ่มเสียงนะครับ
Three, two, one, go!
โอ้โห เพลงเริ่มรัวแล้ว โอ้โห Girlfriend นี่ใส่หัวแบบ ถ้าหากอยากรู้ว่าเพลงรัวไม่รัวดูดูหัว Girlfriend นะ
คุณต้องไปทานข้าวกับพวกเรา ผมมีเรื่องอยากจะ
เสียงเหมือนตอนเขียนแบบ เขียนสมุดอะไร เหมือนในเกม Roblox เลยแบบยิงรัวๆ
ลองชิมนี่สิอร่อยมากเลยนะ
โอ้ยพอได้พอได้พอได้ไอ้มนุษย์กระดาษ
ทำไมวันนี้อ้อนจังเลยอ่ะ
เอาละไปเพลงสุดท้าย
เกรงใจคุณจิตเขาหน่อยสิ
Three, two, one, go!
โทษทีผมลืมนะ พอดีเราไม่ค่อยได้เจอกันบ่อย ไม่เจอหรอกค่ะ พูดถึงในใจ
เอ้าเพลงไม่ตามมา โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราดูตามความยากของเพลงก็พอ อย่าไปสนใจเพลงครับทุกคน
คุณจิตไม่ต้องแจกนะคะมีสเปคหรือเปล่าแต่ว่ามีเพื่อนหนูจะได้แนะนำให้ค่ะ
หรือว่ามันไม่ใช่เพลงนี้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมลูกศรเหมือนของคุณพ่อเลยแป๊บนึงนะทุกคน
เคเคเค แล้วปกติคุณกิตทำอาหารกล่องไปทานทุกวันเลยเหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนก่อนนะ
มีเสน่ห์ปลายจวักแบบนี้นี่เอง พวกผู้ชายเนี่ย
ไม่เดี๋ยววิก เดี๋ยว มอดนี้ผมเล่นอีกแค่
สู้คุณลีไม่ได้หรอกค่ะ
ครั้งเดียวนะ เพราะว่าจะไม่เล่นละ
ทั้งเก่ง ทำอะไรด้วย
อ๋อ อยู่ใน week ของ Spooky ใช่ไหมอีกอีกอีก wave หนึ่งเนี่ย
เป็นคนส้น
เอาไม่ใช่ free play ไป เสียเวลา
ก็เป็นแค่เลขาหรอก
มาแล้ว
ไม่ใช่
Three, two, one,
โอ้โห เหมือนหน้ากระดาษโดนขยำอะไรเงี้ย เออ เข้าใจความรู้สึก feeling เลย
ไม่ชอบแบบคุณโมงหรอกค่ะ
นี่ไง โอ้โหรัวไปไหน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  เกิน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  โอ้โห my god เออท่อนนี้ยังพอเล่นได้นะ แต่ท่อนเมื่อกี้นี่คือยังไงครับ เอาละสำหรับมอดนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนนะ ไม่อยากเล่นเยอะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปเล่นเอง ไปมอดอันต่อไปเอาละครับ มันอยู่ในวีคแรกเลยครับ แล้วก็หายไปเลยแน่รออะไรไปเลย
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันสงกรานต์
มอดนี้มีชื่อมอดว่า sky นะครับ ซึ่งเพลงเขาเพราะมากๆ หน้าตาเหมือน boyfriend เลย
ผมเรื่องว่าคุณนายกำลังจะเสียคุณยากเนี่ย
ว้าว
แต่ผมก็อยากให้เรื่องนี้ขึ้นมา
โอ้โห ลูกศรค่อนข้างเร็วเลยนะ ติดอย่างเดียวคือเขาไม่ใส่หมวก เมื่อกี้มันอะไรครับหน้า ในเกมจริงเขามีบทพูดด้วยนะคนคนเนี้ย
จุดนี้ไม่ใช่สุขภาพแข็งแรงนะคะ
มาเลยไอฮิอิอิอิ
อยู่กับจุดแบบนี้ไปอีกร้อยปีเลยค่ะ
Three, two, one, go!
เพลงสองว่าไง ร้องไห้ครับทุกคน ใจเย็นๆ โอ้โห นี่นะครับร่างสอง นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวขอไปกลับไปตั้งหลักก่อน เดี๋ยว เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ไม่ได้ normal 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 โอ้ยอะไรวะเนี่ย
Three, two, one, go!
เออ normal ค่อยยังชั่วหน่อย เออ มาค่อยคล่องตัวหน่อย ไวรัสเข้าเหรอ จะตายแล้วเอ้ยใจเย็น มา ค้างไปเลย เออผมเนี่ยแหละค้างไปเลยนะฮะ เฮ้ย เอาใหม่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  อะไรกัน แค่นี้เอาชนะไม่ได้เหรอ กระจอกไปเปล่า เออกลับมาดิ ค้างไปแล้ว มาช็อตนี้แหละเราต้องชนะให้ได้ โอ้ my god มันไม่ตั้งตัว มา โอ้โหอันนี้ไม่ได้ได้ น่าจะได้ง่าย เฮ้ย รอดอยู่ เออไม่เลย <laughs> อาร์โก้สำหรับคลิปวิดีโอนี้วันนี้ก็ รีพายแล้ว <laughs> สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับ มดนะฮะก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะเดี๋ยวจะเขียนแปะไว้นะ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็บ๊ายบายนะ <laughs>